จัดแสดงในสวนสัตว์หรือถูกใช้ประโยชน์สำหรับความบันเทิงในละครสัตว์ช้างเป็นสัตว์ที่มนุษย์รู้จักดีและปรากฏทั้งในศิลปะนิทานพื้นบ้านศาสนาวรรณกรรมและวัฒนธรรมสมัยนิยมบรรพบุรุษที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยรู้จักของช้างในปัจจุบันนี้นั้นมีการวิวัฒนาการมาเมื่อราว 60 ล้านปีที่แล้วบรรพบุรุษของช้างเมื่อ 37 ล้านปีที่แล้วเป็นสัตว์น้ำและมีการใช้ชีวิตคล้ายคลึงกับฮิปโปโปเตมัสช้างอยู่ในสังคมที่มีลำดับโครงสร้างการใช้ชีวิตในสังคมของช้างเพศผู้และเพศเมียมีความแตกต่างกันมากโดยเพศเมียจะใช้เวลาทั้งชีวิตในกลุ่มครอบครัวหรือโขลงที่มีความสัมพันธ์แน่นหนาซึ่งประกอบด้วยแม่ลูกพี่น้องป้าและน้ากลุ่มเหล่านี้จะถูกนำโดยเพศเมียตัวที่มีอายุมากที่สุดซึ่งเรียกว่าแม่แปรก matriarch ในขณะที่เพศผู้ตัวเต็มวัยใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่อย่างสันโดษวงสังคมของช้างเพศเมียมิได้สิ้นสุดลงด้วยหน่วยครอบครัวขนาดเล็กนอกเหนือไปจากการพบปะกับช้างเพศผู้ท้องถิ่นซึ่งอยู่ตามริมโขลงตั้งแต่หนึ่งโขลงขึ้น